ห้องพระ สัมผัสสยอง ผมชื่อกฤษครับ หลังจากที่ปู่ของผมเสียชีวิตได้ไม่นาน ผมก็ได้มรดกบ้านโบราณหลังหนึ่งมาจากปู่ โดยในพินัยกรรมระบุไว้เพียงข้อเดียวเท่านั้น คือห้ามทำอะไรกับห้องพระเด็ดขาด ห้ามไม่ให้ต่อเติมสิ่งใด ย้ายของเข้าหรือย้ายออก ขยับเปลี่ยนที่ และที่สำคัญก็คือ ห้ามแตะต้องพระพุทธรูปโดยเด็ดขาด ผมคิดว่าปู่ของผมคงห่วงห้องนั้นมาตามประสาคนแก่ทั่วไป ซึ่งผมก็เชื่อฟังคำสั่งเสียและก็ไม่เคยเข้าไปวุ่นวายอะไรในห้องนั้น เพียงแค่ทำความสะอาดห้องและเปลี่ยนดอกไม้สดเท่านั้น ห้องพระนั้นค่อนข้างใหญ่แต่แทบไม่มีอะไร มีเพียงเหล่าโต๊ะหมู่บูชาครบชุดเหมือนที่เคยเห็นในวัด แท่นตรงกลางตั้งพระพุทธรูปขนาดใหญ่ที่ขนาดพอๆกับตัวผม ผมเข้าไปเปลี่ยนดอกไม้กับน้ำทุกๆสามวัน และทำความสะอาดสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เพราะผมไม่ใช่คนสนใจศาสนาสักเท่าไหร่ จึงแทบไม่เข้าไปในห้องนั้นอยู่แล้ว วันเวลาผ่านไปหลายเดือน จนวันหนึ่ง ระหว่างที่ผมเข้าไปทำความสะอาด ลูกหมาอ้วนสีดำที่เลี้ยงไว้ก็เข้ามาด้วย มันวิ่งเล่นซนไปทั่วห้อง จนวิ่งไปชนกับโต๊ะ ทำให้กล่องบนโต๊ะตัวหนึ่งหล่นลงมาตกแตกกระจาย ของเหลวหนืดๆสีดำสาดกระเซ็นไปทั่วห้อง ยังไม่ทันที่ผมจะดุด่าหมาน้อยมันก็วิ่งหนีไป แล้วลากเอาผ้าม่านที่แขวนอยู่ไปด้วย น้ำหนักของมันดึงรั้งจนราวผ้าม่านที่เก่าแล้วหลุดร่วงลงมา ผมจึงจับลูกหมาตัวน้อยไปขังกรงไว้ชั่วคราว แล้วลงมือทำความสะอาดใหม่อีกรอบ แต่ในระหว่างที่ผมเช็ดเอาคราบสีดำพวกนั้นออกไป ผมก็ฉุกคิดถึงคำของปู่ขึ้นมาได้ว่า ห้ามย้ายของเข้าหรือย้ายออกขยับเปลี่ยนที่ ซึ่งมันทำให้ผมลังเลว่าการเช็ดคราบจะถือว่าเป็นการย้ายของออกไปหรือเปล่า แต่สุดท้ายผมก็เช็ดมันออกไป แล้วจัดการเอาผ้าม่านหนาทึบผืนนั้นไปทิ้งด้วย กะว่าจะเอาของใหม่มาเปลี่ยนแทน คราบสีดำส่วนหนึ่งเปรอะเปื้อนส่วนใบหน้าของพระพุทธรูป พอเห็นก็ให้ความรู้สึกไม่ดีสักเท่าไหร่ ผมจึงตัดสินใจเช็ดมันออกขัดไปขัดมา ก็ทำให้สิ่งที่เคลือบอยู่บนผิวหลุดออกมาด้วย มันเป็นอะไรที่ใสๆคล้ายกับยางไม้ เขาคงเอาไว้เคลือบไม่ให้เปลือกผิวหลุดร่อนออกไปตามกาลเวลา แต่ผมก็จัดการขัดมันจนหลุดออกไปหมด หลังจากทำความสะอาดทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ซึ่งใช้เวลาไปเกือบสามชั่วโมง ผมก็หันกลับไปตรวจเช็คความเรียบร้อยของห้องทั้งหมดอีกรอบ ก่อนที่จะเดินจากไป ผมเดินออกไปที่หน้าห้อง แล้วหันกลับมาเพื่อจะปิดบานประตู ในจังหวะนั้น ผมก็เห็นปากของพระพุทธรูปที่ยิ้มอย่างเมตตาในตอนแรก กำลังขยับขึ้น จนเป็นรอยยิ้มที่ปราศจากความเมตตา พร้อมกับดวงตาที่กรอกกลิ้งไปมา ก่อนที่จะหยุดลงตอนที่กำลังจ้องมองมาที่ผมพอดี ผมจึงรีบปิดประตูแล้วเดินกลับห้องไป ผมกลับมานอนที่ห้องอย่างไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ และพยายามบอกตัวเองว่า นั่นอาจเป็นเพียงภาพลวงตา เพราะผมอาจจะเหนื่อยเกินไป แต่ถึงอย่างนั้น ความรู้สึกหวาดกลัวที่วูบขึ้นมาก็ไม่ใช่เรื่องที่จะคิดไปเองได้แน่ๆห้องนั้น ให้ความรู้สึกชั่วร้ายอย่างน่าประหลาด ผมจึงไม่กลับไปเหยียบที่ห้องนั้นอีก ราวๆสองสัปดาห์ถัดมาก็ถึงวันเพ็ญ ดวงจันทร์เต็มดวงที่ส่องแสงทอดลงมายังบ้านโบราณ มันให้ความรู้สึกสยองขวัญอย่างน่าประหลาด ในคืนนั้น ขณะที่ผมอยู่ในห้อง ก็ได้ยินเสียงของเคลื่อนไหวดังมาจากที่ไม่ไกล มีเสียง กอกกอก ตามผนังมาตลอดทาง และเสียงฝีเท้าหนักๆที่เดินเซไปเซมา เป็นการเดินลงเท้าที่หนักมาก หนักเกินกว่าที่จะเป็นการเดินเท้าของคนปกติ และผมก็อยู่คนเดียวในบ้านหลังนั้นด้วย ลูกหมาตัวอ้วนกลมกระโดดขึ้นมานอนบนเตียงกับผม มันซุกเข้ามาใกล้ ใบหูตั้งกระดิกไปมา หางตั้งชัน ขนของมันลุกชันทั่วร่าง เหมือนกำลังหวาดกลัวอะไรสักอย่าง หรือไม่ก็กำลังโกรธอยู่ ผมกอดเจ้าหมาเอาไว้แน่น พยายามซุกตัวลงใต้ผ้าห่ม พอตั้งใจฟัง ผมก็ได้ยินเสียงนั้นดังมาจากห้องพระ หรือว่าที่ปู่ของผมห้ามไม่ให้ทำอะไรกับห้องนั้นเป็นเพราะสาเหตุนี้ ในขณะที่ผมกำลังคิดอยู่นั้น จู่ๆขาของผมก็ถูกกระชากอย่างแรงจนตกลงจากเตียงพร้อมๆกับเจ้าหมาอ้วน สิ่งที่เกาะกุมผมอยู่มันแข็งและเย็นเฉียบ จนดูคล้ายกับหินหรือไม่ก็ปูน ซึ่งผมก็แยกแยะไม่ออกเหมือนกัน ผมถูกลากไปกับพื้น เมื่อเหลือบมองไปที่หมาน้อยซึ่งมันกำลังเงยหน้าจ้องมองไปที่สิ่งนั้นที่กำลังลากผมไป ผมเลยพยายามมองตามสายตาของมันไปเท่าที่ร่างกายจะทำได้ ก็เห็นเพียงส่วนหัวที่มีทรงก้นหอยประดับอยู่ คล้ายกับส่วนปลายของเศียรพระที่เป็นทรงแหลม ผมถูกลากออกไปเรื่อยๆจนมาถึงห้องพระก็เห็นว่า โต๊ะหมู่บูชาต่างๆถูกปรับเปลี่ยนตำแหน่งการวางจนหมด บนพื้นไม้มีรอยที่ถูกขูดเป็นอักขระต่อกันเป็นวงกลม ล้อมรอบแท่นวางพระพุทธรูป แสงจันทร์วันเพ็ญส่องผ่านหน้าต่างที่ไร้ผ้าม่านปกปิดลงมายังแท่นที่ว่างเปล่า ผมขนลุกซู่ มิน่าล่ะถึงต้องมีผ้าม่านปิดเอาไว้ ผมถูกลากขึ้นไปนอนบนแท่นนั้น แสงจันทร์ที่สาดส่องเข้ามา ทำให้สามารถเห็นใบหน้าของสิ่งนั้นได้อย่างชัดเจน สิ่งนั้น คือพระพุทธรูปในห้องพระนั่นเอง แต่เป็นพระพุทธรูปที่เต็มไปด้วยกลิ่นไอความชั่วร้ายของคาถามนต์ดำริมฝีปากแสยะยิ้มกว้าง ทำให้เห็นหินบริเวณใบหน้าบางส่วนถูกกระเทาะออกจนดูผิดรูปผิดร่าง ทั้งยังมีควันดำลอยออกมาจากส่วนรอยแตกนั้น เศียรส่วนปลายที่เป็นทรงแหลมเหมือนกับถูกหักออกไป ดวงตาที่หลบมองต่ำตอนนี้กลับกลิ้งกรอกไปมา และมีเสียงหัวเราะดังมาจากรอบทิศทาง ผมนอนแผ่ไม่อาจขยับตัวได้อยู่บนแท่น ไอดำทมิฬที่แผ่ขยายออกมาจากพระพุทธรูปทำให้ผมหายใจไม่ออก มันพยายามเข้ามาในตัวผม ตามหูจมูกปาก มันเหมือนกับว่า วิญญาณร้ายที่ใช้ร่างของพระพุทธรูปอยู่ พยายามจะเข้ามาสิงสู่ ในเวลานั้นผมคิดว่าผมคงต้องตายแน่ และกลายเป็นศพให้ผีร้ายตนนี้สิงไปตลอดกาล แต่อยู่ๆแสงจันทร์ก็หายไป ผมหันไปมองนอกหน้าต่าง ก็เห็นว่า มีเมฆหนาทึบลอยมาบดบังมันอยู่ ผมรู้สึกว่า แรงที่กดทับอยู่ลดลงไปมากเมื่อสิ้นแสงจันทร์ ผีร้ายในรูปปั้นก็ดูจะขยับตัวได้เชื่องช้าลง ผมรวบรวมแรงเฮือกสุดท้ายลุกขึ้นมา แล้วเตะอัดรูปปั้นนั้นอย่างไม่สนบาปกรรม รูปปั้นตกลงไปยังพื้นจนแตกกระจาย ร่างแยกส่วนไปคนละทิศคนละทาง ไอ้ดำนั้นก็แตกซ่านกระเซ็นออก เสียงกรีดร้องดังขึ้นอย่างโกรธเกรียวและอาฆาตแค้น ทำให้เสียงหัวเราะเบาๆในตอนแรกของเหล่าภูตผีกลายเป็นเสียงร้องโหยหวนด้วยความหวาดกลัว ผมทรุดตัวลงกับพื้น พยายามคลานออกไปจากห้องให้เร็วที่สุด แต่แล้วทั้งห้องก็ตกอยู่ในความวุ่นวาย ผ้าคลุมโต๊ะปลิวไสว ทั้งที่ไร้แรงลม ดอกไม้แห้งเหี่ยวบิดงอหักพับไปมาและยืดขยายออกตรงเข้ามาที่ผม รูปถ่ายบรรพบุรุษที่แขวนไว้ในห้องก็เหมือนกับมีชีวิตขึ้นมา ดวงตาทุกคู่จับจ้องมายังผมดูกระหายเลือด จากนั้นก็มีเสียงครางอย่างน่ากลัวหลายๆเสียงส่งเสียงประสานกันออกมา ตอนนี้จากห้องพระที่เคยเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์กลับกลายเป็นห้องที่เต็มไปด้วยวิญญาณร้าย พอผมผลักประตูออกเจ้าลูกหมาอ้วนที่นั่งรออยู่หน้าประตู ก็วิ่งเข้าใส่พวกผีร้าย เหมือนจะปกป้องเจ้านาย แต่มันก็ถูกบางอย่างเหวี่ยงกระเด็นไปกระแทกกับโต๊ะ จนมันร้องเอ๋งและกระอักเลือดออกมา แต่ไม่นานทุกอย่างก็สิ้นสุดลง เงาดำของผีร้ายกรีดร้อง ร่างกายบิดงอด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่จะจางหายไป สิ่งของในห้องหยุดเคลื่อนไหว เหลือเพียงสภาพของห้องที่พังเละเทะ และพระพุทธรูปที่แตกออกเป็นเสี่ยงๆอยู่บนพื้น เมื่อเหตุการณ์ดูเหมือนจะสงบลงแล้ว ผมก็รีบขับรถพาลูกหมาไปส่งโรงพยาบาลสัตว์ในตัวเมือง โชคดีที่มันแค่เพียงช้ำในเท่านั้น ไม่มีอาการบาดเจ็บอื่นใดๆ นอนรักษาไม่กี่วันก็หาย เมื่อผมกลับมาที่บ้านอีกครั้งผมก็ตัดสินใจลองโพสต์ถามเรื่องนี้ในเว็บบอร์ด พร้อมกับแนบรูปห้องพระก่อนเกิดเหตุไปด้วย โดยเลือกที่จะตัดเรื่องที่ผมเตะพระพุทธรูปและเรื่องหมาน้อยผู้กล้าหาญออกไป ไม่นานก็มีคนเข้ามาตอบสองสามคน ซึ่งมีเหตุผลไปในทิศทางเดียวกัน ทำให้ผมได้รู้ว่า ห้องพระห้องนั้นไม่ได้มีไว้เพื่อบูชา แต่มีไว้เพื่อสะกดวิญญาณร้าย ของแต่ละอย่างล้วนถูกจัดวางตามรูปแบบของคาถาสะกดวิญญาณ โดยใช้พระพุทธรูปเป็นแกนกลางของอาคม ผมเลยเดาเอาว่า น่าจะเป็นวิญญาณร้ายสายดำที่มีฤทธิ์แก่กล้า จึงต้องใช้อำนาจแห่งพระพุทธคุณข่มเอาไว้ แต่ที่มันหลุดรอดออกมาจนสิงพระพุทธรูปได้ อาจเป็นเพราะพลังของวิญญาณตนนั้นในคืนเดือนเพ็ญ บวกกับระยะเวลาที่ทำให้คาถาที่สะกดเอาไว้อ่อนลง แถมยังมีคราบสีดำซึ่งน่าจะเป็นของอัปมงคลเปรอะเปื้อนอยู่ที่พระพุทธรูป ซ้ำผมยังไปเช็ดทำความสะอาดแบบผิดๆอีก จึงทำให้ของเสื่อมมนต์ขลัง ส่วนที่ผมรอดมาได้ ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับเจ้าหมาน้อยที่เข้ามาช่วยเหลือผม ทำให้พิธีกรรมของผีร้ายถูกทำลายจากเลือดที่เปรอะเปื้อน ทำให้ของพวกนั้นเสื่อม และอักขระที่อยู่บนพื้นเกิดการขาดตอนจากเลือดเจ้าหมา แล้วของนั้นก็ย้อนกลับไป ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน ผมก็ได้มารู้ว่า เลือดหมาดำสามารถทำลายอาคมได้ ผมก็เลยถึงบางอ้อว่า ทำไมพิธีจึงถูกทำลายไปง่ายดายขนาดนั้น จากความช่วยเหลือจากคนในเว็บบอร์ด ผมก็ได้คนที่มาช่วยจัดการกับวิญญาณเหล่านั้นให้สิ้นซากไป แล้วหลังจากนั้น ผมก็นิมนต์พระมาทำบุญขึ้นบ้านใหม่อีกรอบ พร้อมขอให้ท่านช่วยทำพิธีปัดเป่าความชั่วร้าย ส่วนห้องพระห้องนั้นก็ได้หลวงพ่อมาช่วยเจิมให้ จนในที่สุด ห้องพระก็กลายเป็นห้องพระจริงๆเสียที หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง